หนังสือติดเกาะ ชอบมากเลยนะคะ อยากแนะนำให้ทุกท่านได้อ่าน พอเอ่ออันนี้เป็นหนังสือที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับไปเที่ยวสมุย แล้วก็เป็นมุมมองการเที่ยวแบบใหม่ เป็นการท่องเที่ยวแบบวูดาเจ เคยได้ยินคำว่าเดจาวูไหมคะ เดจาวู ปกติพอเราทำอะไรเดิมๆ เราก็จะมา เอ๊ะ อันนี้เคยมาแล้ว เหมือนกับรู้สึกว่าเกิดเคยเกิดขึ้นกับเราแล้วใช่ไหมคะ เขาแนะนำว่าเนี่ยเวลา นักท่องเที่ยวเวลาไปเที่ยวที่ไหนโดยเฉพาะเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยค่ะ อาจจะต้องเที่ยวแบบวูดาเจ ก็คือ เที่ยวแบบมุมมองใหม่เลย มองอะไรในวิธีการมองแบบใหม่ๆ แล้วเขาก็จะตื่นเต้นกับทุกอย่างที่เขาเห็น เที่ยวเหมือนฝรั่งเนี่ยค่ะ เดินเข้าสวนมะพร้าวก็โห นี่มันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกสามารถลิ้มรสดื่มด่ำกับการเที่ยวนั้นได้มากขึ้น ท่านเป็นเจ้าของธุรกิจ ท่านเป็นผู้ประกอบการ ท่านเป็นผู้ดูแลแหล่งท่องเที่ยว บางครั้งท่านต้องมองแหล่งท่องเที่ยวของท่านแบบวูดาเจเหมือนกันนะคะ มองมุมเดิมๆ มันก็ต้องทำอะไรแบบเดิมๆ แต่ถ้ามองมุมใหม่ท่านอาจจะได้อะไรใหม่ๆ การวางแผนตอนนี้ TripAdvisor เขาโคกับ Facebook ล่าสุด กลายเป็นว่าเราจะไปเที่ยวไหนเนี่ย มันบอกเลยว่าเพื่อนเรา แปดร้อย คนของท่านนะคะ เพื่อนเรา แปดร้อย คนนี้มี สองร้อย คนที่ไปเที่ยวมาแล้วที่กำแพงเพชร อ้าว นี่เราไม่เคยรู้เลย อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มันบอกเลยว่าเพื่อนคนไหนไปที่ไหนแล้วบอกยังไงบ้าง เวลาท่านวางแผนทริปต่อไปเนี่ย สามารถร่วมกันวางแผนกับเพื่อนได้ หรือถามเพื่อนได้ว่าไปอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นดีไหม นะคะ Thailand Thai Travel Blog นะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้หมดเลย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าคนที่ดูแลแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย บางทีเราไม่สามารถขายแหล่งท่องเที่ยวเราได้ แต่เราจะเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีมาก ที่จะให้ข้อมูลที่สำคัญ ท่านมีตัวตนอยู่ในบล็อกเหล่านี้หรือยัง นะคะ Thailand Happiness Deal อันนี้คือจะสำหรับผู้ประกอบการโดยเฉพาะคล้ายๆกุ๊ปปองอะค่ะ แต่ถ้าเราบอก เอ้ย เราไม่รู้จะเริ่มยังไง เราสามารถเอาข้อมูลเราเข้าไปใส่ในนี้ได้ มีแพ็กเกจโปรโมชั่นอะไรนะคะ คนก็สามารถดาวน์โหลด e-coupon นะคะ จากเว็บไซต์อันนี้ได้ นะคะ จดทันไหมคะ Thailand Happiness Deals นะคะ ตอนนี้แอปพลิเคชันในการเดินทางเนี่ยมีเยอะมาก อย่างที่เราบอกว่า self steering tourist บางครั้งเนี่ยถ้าเราเป็นแหล่งท่องเที่ยว ยังไม่ได้มีโอกาสไป search หา ไม่แน่ใจตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันของพัทยาอยู่หรือเปล่าคะ อันนี้ต้องลองดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าคนไม่ค่อยซื้อ Lonely Planet คนไม่ค่อยกางแผนที่อะไรกันมากมายละ บางทีเนี่ยไอแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยช่วยปรับแต่งประสบการณ์ให้นักท่องเที่ยวมากพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันของ Disney Disney ท่านก็รู้อยู่เขาเป็นอะไรคะ สวนสนุก สวนสนุกสิ่งที่น่าเบื่อที่สุดและไม่สนุกที่สุดของการไปสวนสนุกคืออะไรคะ โอ้ย ต่อแถวรอ ท่ามกลางแดดร้อนๆ ถูกไหมคะ เขารู้เลยว่าอันนั้นน่ะคือจุดไม่ happy จุดเดียวเลยของนักท่องเที่ยว เพราะนั้นเขาคิดแอปพลิเคชันนี้มา นักท่องเที่ยวสามารถดูได้เลยว่าแถวของเอ่อ เอ่อเครื่องเล่นอันนี้อีกกี่นาที ของอันนั้นอีกกี่นาที เพราะฉะนั้นเขาควรจะบริหารจัดการเวลาเขาอย่างไรเพื่อให้สามารถ enjoy วันของเขาทั้งหมดได้เนี่ยได้ดีที่สุด อันนี้คือนักท่องเที่ยวบริหารจัดการประสบการณ์ด้วยตัวเอง ท่านมีอะไรคล้ายๆแบบนี้หรือเปล่า ท่านสามารถบอกได้หรือเปล่าว่าในการที่เขามาที่ของท่านเนี่ยจุดที่นักท่องเที่ยวไม่แฮปปี้ที่สุดคืออะไร แล้วบริหารจัดการประสบการณ์ตรงนั้นได้อย่างไรนะคะ เอ อาร์ Augmented Reality ท่านเล่นอยู่ไหมคะ เอ อาร์ มีอยู่บ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่อยู่เหมือนกัน ก็คือโปรแกรมอย่างแอปพลิเคชัน ในห้องนี้มีใครใช้ iPhone อยู่ไหมคะ ขอโทษที เอาว่าตั้งแต่ iPhone หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยนะคะ จนกระทั่งสี่สีขาวเนี่ยค่ะ ใช้อยู่บ้าง เห็นมีมือมืออยู่บ้างเหมือนกันนะคะ โอเค มนุษย์ iPhone เนี่ยนะคะ กับมนุษย์พันสมาร์ทโฟนทั้งหลายเนี่ย ก็จะเป็นโรคชอบหาอะไรใหม่ๆ หนึ่งในสิ่งนั้นคือเวลาท่องเที่ยวเนี่ย เราสามารถยกโทรศัพท์มาค่ะ สมมุติโทรศัพท์ท่านมีกล้อง ท่านก็ดูผ่านกล้องแล้วมันอาจจะมี มันจะมีข้อมูล pop up ออกมาได้เลยว่า ปราสาทหรือวัดหลังนั้น มีความเป็นมาอย่างไร เดินอยู่ห่างจากท่านกี่ไมล์ กี่กิโล จะดูแผนที่จากตรงนี้ไปตรงนั้นได้อย่างไรนะคะ อย่างตรงนี้เป็นต้นบอกโรงแรมนี้ ชื่ออะไร address อะไร ห่างจากที่เรายืนอยู่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นของจริงที่ อันนี้โลกจริงกับโลกเสมือนมันปนกันมั่วไปหมดแล้วค่ะ อันนี้คือตอนนี้เป็นแอปพลิเคชันที่มีอยู่แล้วที่ชื่อ Layar นะคะ อยากจะแนะนำถ้าบางท่านยังไม่ได้เป็นลองเข้าไปดู L A Y A R แอปพลิเคชันใน iPhone จะเป็นสีฟ้าๆนะคะ Layar คืออะไร Layar ไม่ได้เป็นตัว Augmented Reality แต่เป็นตัวรวบรวมทุกอย่างที่เข้ามาอยู่ในทั้ง Wikipedia Wikitude ทุกอย่างเลยนะคะ เข้ามาอยู่ด้วยกัน ตอนนี้เนี่ยวิทยากรยืนอยู่บนโรงแรม จำชื่อโรงแรมไม่ได้อยู่ที่สงขลา นะคะสงขลาหรืออ่ะ สงขลาหรือหาดใหญ่จำไม่ได้แล้วอ๋อภูเก็ตภูเก็ตนะคะยืนอยู่ปุ๊บถ่ายรูปออกไปมันจะบอกเลยว่าในถนนสายนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างที่อยู่ใน YouTube อ๋อ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเคยมีภูเก็ต Vegetarian Festival มีวิดีโอชัดเจน เข้าใจว่าถ้าไปยืนอยู่บนถนนสีลม ถ่ายรูปลาย่า เราจะเห็นอะไรคะ เราจะเห็นน้องสองคนนั้นเป็นที่แน่แท้เลยค่ะ เนี่ยค่ะอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันอยู่บนเว็บไซต์ออนไลน์เนี่ย มันจะอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามันถึงมีคนเอาวิดีโอออกไปก็จะมีวิดีโอเลียนแบบวิดีโอคลิปเหมือนวิดีโอเพลงแรป ของอันเดิมเนี่ยค่ะจะมีคนทำเป็นเวอร์ชันต่างๆนะคะ ก็เป็นภาพลักษณ์ของประเทศไทยเราด้วยเหมือนกัน นะคะอันนี้ก็คือสามารถสามารถดูได้เลยเพราะฉะนั้นเราบอก จัดเทศกาลงานประจำปีจัดแล้วมันก็จบ เดี๋ยวนี้ไม่จบแล้วนะคะถ้าเราเข้าใจเรื่องตรงนี้ค่ะเรื่องราวของเราที่เราอยากจะเล่ามันจะอยู่บนเว็บไซต์ไปตลอดและเมื่อเมื่อใดก็ตามที่มีคนอยากรู้เรื่องของเราข้อมูลของเราก็จะปรากฏขึ้นมาทันที นะคะ Foursquare สี่มุมเมือง แอปพลิเคชันนี้พูดเมื่อสองปีที่แล้วยังงงๆกันอยู่แต่ถ้าพูดตอนนี้เนี่ยก็ ทุกคนมีบางท่านเช็คอินแล้วด้วยใช่ไหมคะ Foursquare ทำไมต้องเอามาพูดคะสมมติพรุ่งนี้ Foursquare มันเอาไปละมันเก่าไปละ ต้องเป็น Godwala ต้องเป็นอะไรแต่ท่านต้องเข้าใจหลักการของมันคือมันเป็น service ที่ location base อะค่ะ คือเทียบใช้ อันนี้เป็นไอเดียคร่าวๆนิดนึงนะอธิบายนิดนึงนะคะคือเนื่องจากโทรศัพท์มันเป็นสมาร์ทโฟนแล้วมี มี Edge มี Internet Access ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเราสามารถ เช็คอินได้ว่าเราอยู่ตรงนี้ หลายท่านบอก มันเรื่องอะไรที่จะต้องไปบอกชาวบ้าน ว่าเราอยู่ตรงไหน ใช่ไหมคะคุณเปียก ใช่ไหมคะเออมันเรื่องอะไรที่เราต้องไปประกาศว่าเราเช็คอินอยู่ที่นี่ แล้วไม่เห็นอยากให้ใครรู้เลย โดยเฉพาะคนที่มีกิ๊กเนี่ยนะคะไม่ไม่ชอบเลยนะคะเช็คอินในแอปพลิเคชันนี้ แต่ สำหรับผู้ประกอบการนะคะ อันนี้คือที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องคอยเก็บข้อมูลลูกค้า โอ้หน้าตาเป็นยังไง K-Bank นี่เขาเริ่มมาขอถ่ายรูปลูกค้าแล้วนะคะ ขอขอจำหน้า บอกไม่ใช่ว่าผู้จัดการสาขานี้จะจำเราได้คนเดียวนะสาไปสาขาอื่นเขาจะจำหน้าเราได้ด้วยอูน่ากลัวมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ย ลูกค้า เป็นคนจัดการบริหารระบบ loyalty โปรแกรมให้กับเราด้วยตัวเอง นะคะเราไม่ต้องเสียค่าบริการอะไรเลยพอลูกค้ามาที่ เขาใหญ่ปุ๊บ เขาก็ พูดทันทีว่าเขาใหญ่เนี่ยเป็นยังไงโอ้นี่คือไปปาริโอ ถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมากอยากไปอีก วันธรรมดาชิลดีค่ะ ไม่มีอะไรทำเลยนอกจากถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วเบ๊ะมากเบ๊ะแปลว่าอะไรไม่ทราบนะคะ แต่คนเยอะได้ใจจริงๆอะไรแบบนี้เนี่ยนี่คือ